สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่า มามา ทุกคน กินส้มตำ หัวกุ้งทอด อันนี้ตีนไก่ ตีนไก่ต้มทุกคน นี่ เห็นปะ มามาพี่น้อง บ่หลายใหญ่ห่าง ก่อนสิลงมือก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่านะทุกคน นี่ผักกับก็สิมีแต่ผักบุ้งกับมะเขือ สองสามหน่วยพี่น้อง นี่ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวคือเก่า มาพี่น้อง กินคนเดียวคือเก่ามื้อนี้ กินข้าวกับตำบักหุ่ง หัวกุ้งทอด กับตีนไก่ต้มพี่น้อง มามา บ่หลายใหญ่ห่างนี่ คำแรกแหกหมานเอาตำบักหุ่งก่อนทุกคน คำใหญ่ๆ โอ้ๆ เลย หัวกุ้ง ตำบักหุ่งทุกคนนะ หัวกุ้งมันๆ ตีนไก่ เสียงเฮือทุกคน
รสชาติมันจะ ไม่กล้า ก็บอกไป
โอ้ส้มตำเผ็ดขนาดทุกคน เผ็ดแห้ง
ฮะ อะไร
มา เขือ เผ็ดสะใจเลย มา แม่บ้านฮากันมาทุกคน กินอยู่วะ
ไม่กินสบายดีพี่น้อง ไปซื้อโคกมา
กินข้าวคนเดียว แม่บ้านเขาบอกกิน กินโคกอ่ะ กินกับหัวกุ้งทอดเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
เวลาเขาซื้อเขาทัวร์ที่บ้านเนาะ สั่งให้เขาทำเสร็จมันยากพี่หรอกแต่พี่ไม่รีบพี่ทิ้งไว้ในนี้ เดินไปแล้วมันลำแข็ง เขารู้ว่าเขาใส่มึง ไม่ว่าของมึงกูก็เลย
ส้มตำนี่สุดยอดเลยทุกคน หัวกุ้งมันๆครับผม มันสไข่ หัวมัน เอามาทอด กินพอแล้วมื้อละวันทุกคนเอ้ยกับข้าวกับปลากันนะ
ใช่เขา
กับข้าวกับน้ำ
ว่าเขาจะไม่กินข้าว ว่าเขาจะไม่กินข้าว
มีแต่หัว กินหัวมันพ่อทุกคน มัน
ถูกแต่คือไม่ถูก แต่มันเคลียร์แต่ตรงนี้
ตีนไก่ เหลือสาม ความมันบ่ให้ว่าแล้วทุกคน มันคักอีหลี หัวกุ้งนี่มันเป็นมัน มีไข่พร้อม
ไม่ใช่หรอกตอนนั้นเขาจะเย็บแล้วเพราะว่าเขาเห็นเรา ยังไม่อ้วนใช่ไหมเขาจะทำแล้วเขาไป เราโทรถามดูก่อน ตอนนั้นมันไม่ขนาดนี้เลยมั้งว่าอย่างนี้ เพราะพี่ว่าไม่อ้วนเลย พ่อลูกแล้ว
มีแต่มันทุกคนนะ ไข่ ไข่เต็มเลย ไข่
นอนอยู่นี่ นะ
โอ้ พี่น้อง สุดยอด แซ่บคือเก่า ตีนไก่เหลือสองอัน กินบ่เบิดทุกคน อิ่มหนำสำราญ เอ้า คลิปนี้ส่ำนี้แหละ ถ้ามักก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ สิ่งที่สำคัญแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ